ครับก็สวัสดีครับวันนี้จะมา สาธิตการใช้โปรแกรม CvET_Beam นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็อาจารย์ได้กำหนดโจทย์มาดังรูปนี้ครับ ก็ให้วางน้ำหนักบรรทุกนะครับ แบบไม่เต็มช่วงที่ทำให้ค่า M มีค่ามากขึ้นนะครับ โดยค่า M นะครับจะมีข้อกอและข้อขอนะครับ ตัวผมได้เป็นข้อกอนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกแล้วก็ทำให้ ตัวคานของเรานะครับ เหมือนตัวโจทย์ก่อนนะครับ ก็ตามโจทย์นะครับ คานเรามีทั้งหมดหกช่วงนะครับ ก็ ปรับตรงช่วงคานเป็นหกนะครับ แล้วก็รูปแบบของคานแล้วนะครับ จะมีปลายยื่นไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ใส่ระยะตามที่โจทย์กำหนดมาครับ อย่างเช่นช่วงศูนย์ก็เป็นสองนะครับ ช่วงหนึ่งก็จะเป็นสี่ ช่วงสองจะเป็นห้านะครับ ห้า ช่วงสามก็จะเป็นสี่นะครับ ช่วงสี่ก็จะเป็นสามนะครับ ช่วงห้าก็จะเป็นสี่นะครับ แล้วก็ช่วงหกนะครับเป็นหกนะครับ ก็กดตกลงนะครับ ก็จะขึ้นมา เอ่อ มีตัวคาน เอส บี ดี ของเรานะครับ Free Body แล้วก็ระยะ เอส เอฟ ดี กราฟนะครับ แล้วก็กราฟ บี เอ็ม ดี นะครับ ต่อไปเรามาใส่น้ำหนักบรรทุกนะครับ ให้เหมือนในโจทย์นะครับ เอ่อ โดยน้ำหนักบรรทุกเราใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ทุก เป็นหน่วยตันนะครับ ทุกช่วงเลยนะครับ ก็ใส่นะครับ จะขึ้นอย่างนี้ครับ ให้กับกดตกลงนะครับ นี่ครับ กดตกลง ที่ช่วงนี้ กดตกลงนะครับ นี่ครับ ก็จะได้น้ำหนักบรรทุก เราใส่ครบทุกช่วงนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เอ่อ เป็นการวิเคราะห์คานนะครับ ครับ ก็จะได้มานะครับ อ่า เหมือนตามโจทย์แล้วนะครับ ทีนี้ อ่า ตัวโจ เอ่อ ตัว กราฟ เอฟ เอส ดี และ บี เอ็ม ดี ตอนนี้บอกอะไรเราบ้างครับ บอก ค่า วี แม็กซ์ ของเรานะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดแปดสี่ นะครับ ส่วน บี เอ็ม ดี นะครับ บอกค่า M นะครับ ตอนนี้ M max อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ดแปด นะครับ ส่วน M min จะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์หก นะครับ เอ่อ ค่า M ที่เราต้องการนะครับ เอ่อ ก็คือตรงนี้ครับ ศูนย์จุดหกหกหก นะครับ อ่า ทำให้ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ โดยการ ลดน้ำหนักบรรทุกนะครับ บางช่วงนะครับ โดยเราจะลดน้ำหนักบรรทุกช่วง ช่วงที่หนึ่งนะครับ ช่วงที่สามนะครับ แล้วก็ช่วงที่ห้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับ ไปที่น้ำหนักบรรทุกนะครับ คลิกน้ำหนักที่ช่วงที่เราจะลดออกนะครับ ก็คือช่วงที่หนึ่งครับ ให้เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ ช่วงที่สามเปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ช่วงที่ห้านะครับ ให้เปลี่ยนเป็นศูนย์ก็คือไม่มีน้ำหนักบรรทุกนะครับ และแล้วเราก็มาดูเหมือนกันครับ ก็คือวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ นี่ครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าค่า บี เอ็ม ดี นะครับ มีค่า M max และค่า M min นะครับ ที่เปลี่ยนไป ส่วนค่าที่เราต้องการนะครับ คือค่า M ตรงบริเวณกอนี่ครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้า นะครับ จาก ศูนย์จุดหกหกหก นะครับ อ่า ก็ขอการจบการใช้โปรแกรม CvET_Beam เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ